แค่ฟังมาก็ต้องมีใบแจ้งเกิดเนาะพี่น้องเพราะว่า คลอดอยู่ไทยก็ต้องมีหยังแหน่มีหยังสวัสดีพี่น้องมาพบกับสองสาวแคปากเซคือเก่าเนาะบ่ได้มาพบพ้อกับสองสาวแคมา สี่วันเลยเนาะพี่น้องสาวแคก็คิดฮอด เอฟ ซี สุขุสุคนหลายหลายเนาะ เอฟ ซี ก็อาจสิคิดฮอดสาวแคคือกันเนาะเพราะว่าคือเงียบ ไปหลายวันแท้เนาะเงียบไป เฮิงอหลีแหละพี่น้อง เพราะว่าสาวแคก็ พักผ่อนกับแม่นเนาะแล้วก็ใช้เวลาแบบคิดนะพี่น้องคิด คิดหลายอย่างเนาะ แล้วแค่สิมา เว้าเรื่องแบบ สาวแคสิคลอดอยู่ไสนะพี่น้อง สาวแคสิคลอดอยู่ไสสาวแคตัดสินใจได้หรือยัง
ประเทศลาว
หรือว่าคลอดอยู่กทมเนาะสาวแคก็ ตอนนี้สาวแคก็คิดกับบ่าวทุ่งเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องคิด คิดจน ตื่นขึ้นมาประมาณเจ็ดโมงก็พากันคิดอยู่เนาะว่าสิเอาจั่งใดเนาะสิเอาจั่งใดสิกลับบ้านบ่หรือว่าสิ คลอดอยู่พี้เนาะเพราะว่าตอนนี้สาวแคก็ใกล้แบบใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวก็ฮอดหกเดือนแล้วเนาะห้าเดือน ห้าเดือนกว่าแล้วพี่น้องตอนนี้ท้องสาวแคก็เริ่มใหญ่นะ นอนแบบใดก็แบบอึดอัดเด้อพี่น้องอึดอัดเนาะ แบบนอนหงายก็แบบ เป็นแบบบ่ม่วนหั้นนะพี่น้อง <laughs> สาวแคก็ท้องครั้งแรกเนาะก็บ่รู้หั้นนะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างบ่ทุ่งว่าอยากให้สาวแคเมือคลอดอยู่บ้านเนาะ เพราะว่าสาเหตุหยังแบบอีกอย่างก็สาวแคก็ บ่เคยท้องหั้นนะท้องแรกเนาะแล้วก็คลอดก็ มีพ่อแม่เบิ่งแยงหั้นนะบ่ทุ่งก็ว่าแนวนั้นเนาะ สาวแคก็คิด คิดไปคิดมาว่า ถ้าเบิ่งเนาะตัดสินใจก็เลยคุยกับแม่คุยกับแม่แม่ว่าเออมาคลอดอยู่บ้านก็ดีคือกันพอได้อยู่กำอยู่ไฟเนาะแบบอยู่บ้านนอกเราก็ได้อยู่ไฟพี่น้องแบบสุขภาพสิได้แข็งแรงแม่ก็ว่าซั้นเนาะสาวแคก็เลยว่า เดี๋ยวสิลองถามเจ้เลาอีกก่อนเนาะว่าสิจั่งใด เพราะว่าเจ้เลาก็อยากให้คลอดอยู่พี้หั้นนะซักตอนเว้ากับสาวแคตอนนั้นเนาะ พอสาวแคไปปรึกษากับเลาแบบเว้ากับเลาเมื่อคืนนี้เนาะเจ้ก็เลยว่า เพราะว่าสาวแคฟังมาก็ต้องมีใบแจ้งเกิดเนาะพี่น้องเพราะว่า คลอดอยู่ไทยก็ต้องมีหยังแหน่มีหยังแหน่สาวแคก็อยากรู้หั้นนะพี่น้องอยากรู้สาวแคก็เข้าไปในอันนี้เนาะเข้าไปใน YouTube ไปเบิ่งเขาเจ้าว่าต้องมีแจ้งเกิดเนาะลูกออกมาก็ต้อง มีแจ้งเกิดเนาะพี่น้อง แต่ว่า ลูกเกิดออกมานี่ไล่ตั้งแต่ลูกเกิดเนาะฮอด ถ้าเกินสิบห้าวันขึ้นไปให้ก็โดนปรับพี่น้องเพราะว่า ถ้าบ่พาไป อ่าแจ้งเกิดเนาะ แจ้งเกิดอยู่สำนักงานอิหยังประมาณนี้ซะแค่ฟังเนาะบัดนี้ เพราะว่ามันก็ต้องแจ้งเกิดมันก็ต้องใส่ ทะเบียนบ้านเอ่ยหรือว่าที่อยู่อิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวแคเองก็ฟังจาก YouTube เนาะเพิ่นก็อธิบายแนวนั้นสาวแคก็เลยไปเล่าสู่เจ้เพิ่นฟังว่า ถ้าว่าสาวแคไปแจ้งเกิดนี่แบบ ต้องเอาทะเบียนบ้านเจ้ อิหยังนี่แหละแบบปรึกษากับเจ้เนาะเจ้แล้วก็ว่าอ๋อได้แล้วก็ว่าเดี๋ยวแล้วก็สิลองถามกับหมอเพิ่นก่อนว่า หมอเพิ่นมีใบแจ้งเกิดมาให้เลยบ่อิหยังประมาณนั้นเนาะ ถ้ามี หรือว่าถ้าเพิ่นใส่แบบ ทะเบียนบ้านเจ้ก็สิเอามาให้เนาะเจ้แล้วก็ปรึกษาก็บอก สาวแคก็เลยคิดว่า ถ้าว่าแบบ จะได้กะไก่เข้ามาสาวแคก็คิดไปเองเนาะถ้าว่าผ่าเนาะผ่าหมอเพิ่นก็ว่าหมดแพง หมดประมาณ สี่หมื่น สามหมื่นขึ้นไปเนาะฮอดสี่หมื่น ห้าหมื่นประมาณนั้นนะสาวแคก็เลย คิดมาหลายแหละพี่น้องคิดมาหลายว่าเออถ้าว่า ต้องคลอดพี่ก็ใช้เงินหลายคือกันเนาะอีกอย่างก็ ก็บ่รู้ว่าสิคลอดเองได้หรือว่าสิผ่าคลอดก็บ่รู้เนาะพี่น้องก็บ่มีไผรู้อนาคตดอกพี่น้อง สาวแคก็ นั่นแหละก็คิดไปหลายนั่นแหละพี่น้อง ว่า สิคลอดอยู่พี้หรือว่าสิหยังเนาะอ่าพี่น้องไผเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวแคนำเด้อพี่น้องแล้วก็ฝากกดติดตามนำเนาะ ที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแคแล้วก็ พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแหน่เนาะแบบ จั่งใดจั่งใดหั้นนะประมาณแบบว่าเออสิคลอดอยู่พี้หรือว่าสิคลอดอยู่บ้านดีหรือว่า อ่าต้องไปแจ้งเกิดแบบใดต้องมีอิหยังแหน่เนาะประมาณนั้นเนาะแบบ อีกอย่างสาวแคก็เป็นคนลาวนะพี่น้องสาวแคก็เลยแบบ คิดว่าเดินทางก็สิลำบากบ่หรือว่าคลอดอยู่พี้แบบ เดินทางเมือบ้านก็ สิลำบากอิหยังประมาณนั้นนะพี่น้อง สาวแคก็บ่รู้เนาะถ้าถ้าผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกสาวแคแหน่เด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ตัดสินใจก็ว่า สิคลอดนี่แหละเนาะเพราะว่าเจ้เพิ่นก็ว่าสิเอาทะเบียนบ้านอิหยังให้เนาะแล้วก็ แต่ว่า หมอที่สาวแคไปโรงบาลเอกชนนั่นแพงหลายเนาะพี่น้องแพงหลายแล้วก็ ถ้าว่าใกล้เวลาออกแล้วใกล้เวลาคลอดเนาะหมอก็สินัดถี่ๆประมาณ แปดเดือนหรือเก้าเดือนหมอก็สินัดถี่อาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ละเทื่อเนาะสาวแคก็เลยคิดว่าถ้าอาทิตย์ละเทื่อนี่ ก็ส่ำสาวแคไปเดือนละเทื่อนี่ แบบเดือนหนึ่งสองพัน สองพันประมาณนี้หรือว่าพันกว่าเนาะสาวแคก็อาจสิบ่ไหวพี่น้อง สาวแคก็อาจว่า เจ้เพิ่นก็เลยว่าคันซั้นก็ ขอแบบ บอกกับหมอเพิ่นว่าอืม เพราะว่าเดินทางก็ไกลแหน่เนาะแล้วก็อยากให้ มาอยู่แบบ อันนี้ใกล้ๆนะพี่น้องเพราะว่าสิเป็น เจ้เพิ่นก็ว่าแนะนำให้มาคลินิกใกล้ๆบ้านเนาะ แถวนี้มีอยู่แล้วว่าเนาะ แต่เราก็บ่รู้ว่าหม้องใดแต่อาจสิมีอยู่เนาะแล้วก็เลยว่า ให้ หม้องสาวแคไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือหั้นแหละแถวๆนั้นเนาะแล้วว่า สาวแคก็สิขี่รถ ถ้าว่าสาวแคไป อันนี้เดือนแปดแล้วนะพี่น้องสาวแคไปเดือนเก้าสาวแคไปเดือนเก้าสาวแคก็สิถาม หมอถามแพทย์ถามหมอเพิ่นเนาะว่าสาวแคก็สิ อืม สิไปอันนี้แหละพี่น้อง สิขอแบบ ใบที่รักษาที่ผ่านมาเนาะสาวแคก็สิมารักษาอยู่ใกล้ๆบ่แม่นสาวแคก็สิมาฝากอยู่ใกล้ๆนะพี่น้อง <laughs> บ่ได้เจ็บป่วยนะสาวแคก็สิมาฝากอยู่ใกล้ๆเพราะว่าใกล้บ้านแหน่ แล้วก็ใช้จ่ายอาจสิบ่หลายเนาะ คือพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาหลายแหละว่า เป็นหยังต้องไปโรงพยาบาลรัฐมันแพงเนาะก็แพงอีหลีพี่น้องถ้าว่าเออเดือนละเทื่อสาวแคก็พอโอเคอยู่เนาะก็พอเก็บเดือนหนึ่งเล็กๆน้อยๆนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า ถ้าว่าฟังว่าอาทิตย์ละเทื่อนี่สาวแคบ่ไหวเลยพี่น้อง <laughs> แบบถอยแบบคิดอยากกลับบ้านเลยทีเดียวเนาะ เพราะว่าสาวแคก็เฮ็ดงานได้วันหนึ่งสามร้อยแล้วพี่น้องไปหาหมออาทิตย์ละเทื่อฟังเบิ่งเนาะ สาวแคก็เริ่มบ่บ่ไหวนะพี่น้อง <laughs> บ่โอเคเนาะ เพราะว่าบ่ทุงเพิ่นก็บ่โอเคนำเพราะว่าถ้าว่าไปหาอาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ละ สองพัน สองพัน ประมาณนั้นเนาะ ก็ถือว่าเงินขอดบ่มีเลยพี่น้องเงินขอดบ่มีเลยเนาะเพราะว่า เว้ามาแล้วก็ <laughs> นั่นแหละพี่น้องก็คือสาวแคว่าเนาะก็สิลองแบบ เอาใบรักษาที่ผ่านมาใบ ที่ไปหาหมอที่ผ่านมาฝากที่ผ่านมาเนาะก็ให้เพิ่นใส่ซองมาให้นะพี่น้องใส่ซองให้สาวแคก็สิมา หาคลินิกใกล้ๆแถวบ้านเนาะพี่น้อง เจว่าถ้าคลินิกก็สิบ่แพงไปแต่ละเทื่อก็ ประมาณห้าร้อยหกร้อยหรือเจ็ดร้อยแปดร้อยสูงสุดเนาะก็ประมาณนั้น สูงสุดก็พันหนึ่งอิหยังประมาณนี้ก็บ่แพงเท่าอันเนาะ สาวแคก็ว่าสิไป แหละสิลองเบิ่งแต่ไปเดือนนี้ก็สิเป็นเดือนสุดท้ายเนาะ แล้วก็สิลองมาเบิ่งอยู่ใกล้ๆบ้าน นั่นแหละที่สะแค่คิดหนักที่สุดเนาะพี่น้อง เพราะว่าใกล้เข้ามาเรื่อยๆสะแค่ก็คิดหนักที่สุดแล้วก็คือว่าเออสิคลอดอยู่ไสดีหรือว่าสะแค่คลอดมานี่แบบ ลูกคนแรกเลยนะพี่น้องก็เลยคิด คิดหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าสะแค่เองก็บ่เคยมีลูกหั้นนะพี่น้องคลอดออกมาแบบบ่มีพ่อมีแม่แบบ พ่อแม่ก็อยู่ไกลบ้านแบบ คิดหลายๆอย่างก็คิด ย้านเนาะแล้วก็หรือว่าสะแค่ต้องเสียหลายปานใดบ่ประมาณนั้นเนาะ สะแค่คิดหนักที่สุดก็คือว่า ถ้าว่าสะแค่คลอดบ่ได้นะเอาง่ายๆเนาะคลอดบ่ได้หรือคลอดเองบ่ได้ก็ต้องผ่านะพี่น้องหมดเป็นหกเจ็ดหมื่นโอ้ยสะแค่ คิดแนวนี้แหละพี่น้องสะแค่คิดแนวนี้นะสะแค่แบบ เออบอกกับบ่าวทุ่งว่าเมื่อบ้านเนาะไอ้ทุ่งก็เลยว่าเมื่อบ้านไปคลอดอยู่บ้านเนาะย้านว่า ถ้าว่าหมดจั่งซั้นอีหลีหั้นเราสิเฮ็ดจั่งใดเราบ่มีเงินใดก็เลยว่า ใกล้สิฮอดเวลาคลอดจักเราสิมีฮอด สามหมื่นกว่าหรือบ่ก็เลยว่าเนาะ ก็เลยปรึกษากับเพิ่นนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างก็บ่แม่นแต่ค่าคลอดเนาะแล้วก็ค่าแบบ อ่าหลายๆอย่างนะพี่น้องแบบคือแบบที่เป็นเสื้อผ้าเอยเล็กน้อยอิหยังประมาณนั้นเนาะพี่น้อง นั่นแหละการใช้จ่ายก็ต้อง ซื้อนั่นซื้อนี่มานะพี่น้อง สะแค่ก็คิดอยู่หลายอย่างเนาะ นั่นแหละก็คือสะแค่เอ่ออันนี้พี่น้องคอมเมนต์มาบอกสะแค่ในเด้อว่าให้สะแค่คิดเอาแบบใดแบบใดดีเนาะ แบบใดสิดีกับบ้านดีเอยหรือว่าอยู่พี่ดีเนาะ โอเคคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้สะแค่นำเด้อฝากกดติดตามนำเนาะพี่น้องที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของสะแค่ปากเซก็ขอลาไปก่อนเนาะ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ก็สบายดี